This is all.
Luck is a matter of preparation, meeting opportunity. Now, we convert this preparation into success.
Ready for the bang!
There it is, right ahead.
ลดเลือดเพื่อวิ่งเร็วนะครับผม
Do it quietly.
Anybody got a medic bag?
It goes loud, and I'll have to pull you out fast.
เพราะว่าผมเล่นสาย
Oi, guard, watch it.
ยากุ ซ่า ไม่ได้เล่นสาย เอ่อ Pocket อี ซี เอ็ม นะผม
There's a lot of stuff coming home. Weapons, ammo, and anything the Mercury element can liberate. Check Murky Water's containers. There's a dumpster down there. Gage says you can use it to stash some loot.
Got it!
ตรงนี้ใช้วางของได้นะผม กาดตำรวจมันจะไม่เห็น
Look out, guard. Guard, stay back.
ตรงนี้แนะนำเลยว่าให้เก็บกล้องก่อนนะผม เพราะไม่งั้นจะเป็นปัญหาทีหลัง แต่ก็บางคนก็เล่นไม่เก็บก็ได้นะผม แล้วแต่ใจเลย
Drop the weapon.
That hostage will cost them time.
Everything's quiet here. No worries. Oi, guard, watch it.
That was last seen in the Iraqi National Gallery. These guys are shameless.
Look out, guard. I got it! Careful, guard. Guard, stay quiet. Roger, Control. I did a full alpha level deep recon. We are clear for bogeys.
ที่ผมต้องเก็บการ์ด สองตัวข้างล่างนี้เพราะว่า
I wish there was a little excitement here,
ผมจะ ใช้ทางล่างเป็นทางส่งของนะผม
but there isn't.
เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่ามันไปทางไหนกัน
Body bag case right here.
That's bag one. Keep bagging, gang.
Got it!
ผมไม่ได้เล่นสายเทอร์เมียนะผม ก็คือสายลงข้างล่างเผาเหล็ก
Rifles, pistols, and bullets. This will make Gage happy.
เพราะฉะนั้นผมจะใช้ทางที่ผมคิดเอาไว้แต่แรก
Guard, watch it.
ซึ่งก็คือทางนี้นะผม แนะนำว่าให้ดูให้ดีก่อนว่าไม่มีการ์ดอยู่นะผม แล้วค่อยพังกระจกไปไม่งั้นไอ้สองตัวข้างล่างนี้มันจะ alert นะผม
Look out, camera. Guard, stay quiet.
แต่ก็ข้อดีก็คือเรา มันเป็น shortcut ที่เร็วที่สุดนะครับผม ถ้าหากว่าใครจะเล่นเก็บพวกซามูไรอะไรประมาณนี้ เพเจอร์ไปสามทับสี่นะครับผม เราต้อง save ตัวสุดท้ายไว้ โอเค มีการวอลตอบกลับมา ต้องดูก่อนนะผมว่าเป็นวอลของอะไร
Why isn't that chopper on any flight plans?
โอเค กำลังเสริม <laughs> ชิบหาย อันนี้ชิบหายของจริงครับผม เพราะว่ากำลังเสริมนี่คือ ของแย่เลย มันจะมีสองอัน แรนดอมสุ่มมาผมก็คือจะมีการ์ดกับคอนเทนเนอร์ตกลงมาครับผม ถ้าได้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะโชคดี เพราะว่าเราข้างในมันจะมีแค่ของอย่างเดียว ส่วนการ์ดก็คือมันจะมีการ์ดมาเพิ่มนะผม แนะนำว่าให้เล่นระวังกันด้วย
Oi, guard, watch it.
เนี่ยผม
Guard, stay back. Guard, stay alert.
สามคนนะผม แล้วมันจะเดินอยู่ในโรงงานเนี่ย
Look out, guard. Guard.
โอเคก่อน ตรงนี้ไม่มีของนะผม
Guard, stay quiet.
ผมจะขอไล่จากข้างนอก แล้วก็ค่อยไปข้างในนะผม เพราะว่าข้างในมันไปตอนไหนก็ได้ เอาข้างนอกให้หมดก่อน
Used in ours. Hard to trace. Perfect.
โซนนี้นี่คือถ้าเล่นกันไม่เก่งจริงเนี่ย มันจะอยู่ยากครับผม โซนนี้มันต้องเน้นพิ้วหน่อย เพราะกาดมันเดินค่อนข้างเยอะ
Watch out, guard.
แล้วก็พยายามอย่าโดนจับได้นะผม ทุกเพเจอร์สำคัญมากครับผมด่านนี้ บางคนก็บอกว่าด่านนี้เล่นยาก บางคนก็บอกเล่นง่าย มันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ <coughs> ประสบการณ์ในการเล่นนะผม
Look out, guard.
แต่สำหรับผมแล้ว <laughs> ผมชอบเน้นมาวิ่งด่านนี้มากกว่า เนี่ยผม
Guard on patrol.
ถ้าเล่นจริงก็ไปได้ครับผม ง่ายๆเลย
Careful, guard. Guard. Guard on patrol. Guard, stay quiet.
หมดแล้วครับผมข้างนอก <coughs> ตรงนี้คือเราสามารถซื้อ Asset ส่งของได้ครับผม แต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันส่งได้แค่ทีละอย่าง โอเค ตรงนี้เรามีบันไดครับผม ก็ดีไปหน่อย ทีนี้ก็เหลือแค่ด้านในโรงงานแล้วครับผม
Careful, guard. Guard on patrol.
เอ๊ะกาดตัวนี้มัน มันยืนนิ่งหรือเปล่าครับเนี่ย วันนี้ผมยิงเทสก่อนนะ
Guard.
เพราะว่าด่านนี้เขาบอกว่า เอ ไอ สามารถบั๊กได้ครับผม ก็คือ เอ ไอ จะยืนนิ่งๆเลย ไม่ยอมทำอะไรครับผม บางตัวนะ บางตัว
Guard, stay alert.
I hope they weren't giving this marching powder to our boys.
โอเค ผมคิดว่าไอ้กาดตัวเนี้ยมันบั๊ก บั๊กแล้วล่ะครับผม มันยืนนิ่งแบบนี้ เนี่ยเราสามารถยิงให้มันนั่งลงได้ครับผม
Careful, guard.
ข้อดีของกาดที่มันบั๊กยืนนิ่งแบบนี้ครับผม มันจะทำให้เราสามารถขนของง่ายนะครับผม นั่นไงครับผม <laughs> มันบั๊กสองตัวเลย
Guard, stay alert. Guard, stay back. Look out, guard. Guard, stay back.
แนะนำให้ยิงใกล้ๆดีกว่าครับผม
Guard on patrol. Guard, stay quiet.
โอเคเรามีการ์ดบั๊กสองตัวละ <laughs> สามตัวละ เท่าที่นับได้ครับผม มันจะทำให้เรา อ่า สามารถกู้ชุดเกราะซามูไรได้ครับผม
Look out, guard.
There's only one place I can sell that. Marrakesh.
โอเคครับผม artifact อันนี้มันค่อนข้างหนักครับผม แต่ว่าถ้าเราเล่นเนี่ยสายเนี่ย สายซามูไรลดลดเลือดนะครับผม เราจะขนของได้ เดินเร็วขึ้นนิดนึง โอเค ระวังด้วยครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับผม ตรงนี้สามารถใช้เป็น shortcut ได้ แต่ต้องระวังด้วย ถ้าหากมี กาเดินมาก็ชิบหายครับผม
Gold bullion, probably taken from the enemies of freedom.
จริงๆคือ ด่านนี้คนส่วนมากเขาจะเล่น tripmine กันนะผม ก็คือสายเลเซอร์ เพราะว่ามันช่วยให้เรา เดาเส้นทางของศัตรูได้ผมว่ามันจะเดินมาทางไหน
Look out, guard. Don't alert the guard. Watch out, guard.
ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า <laughs> ไอตัวข้างนอก
Careful, guard.
นอกวอลเนี่ย มันบั๊กด้วยหรือเปล่า
Guard, stay alert.
เห็นมันนิ่งนานแล้วเนี่ย ถ้าบั๊กหลายตัวมันก็ไม่ค่อยดีนะผม มันจะทำให้เราเดินเกมยาก และรวมถึงการเอาซามูไรด้วย แต่ตัวนี้บั๊กแน่นอน กระสุนผมใกล้หมดแล้ว
Don't alert the guard. Psst, guard, stay quiet.
ชัวร์เลยครับผมตัวนี้ <laughs> มันบั๊ก โอ้บั๊กหลายตัวเลยด้วยนะเนี่ย
Guard, stay alert.
Look out, guard. Guard, stay back.
โอเค ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่ผมจะเอาชุดเกราะโดยไม่ alert เพราะว่าตอนนี้ <coughs> วอลผมเหลือแค่สามในสี่แล้ว ถ้าผมยิงอีกครั้งหนึ่งผมก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับผม และผมก็จะต้องเสี่ยงด้วยว่าไอ้คีย์การ์ดอันที่สองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผม ตอนนี้ผมขอรูทเอาเท่าที่ได้ก่อน
That'll do for Gage, but you can stay for more.
โอเคผมตอนนี้ผมใช้ฮัทเพื่อที่จะแสดงว่ามีของเลยกี่ชิ้นนะผม ตอนนี้ผมเหลือเงิน ข้างนอกอีกสองอัน แล้วก็ข้างในอีกสองที่ครับผม อีกสองที่เนี่ยผมเห็นแล้วที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในตำรวจฝั่งตำรวจนะผม ที่ตำรวจมันยืนขวางอยู่อะตอนนี้ผมจะยังไม่หนีเอานะ เพราะว่าผมอยากจะลอง ลองเอาชุดซามูไรให้ได้
It's secured.
แต่เงินสองอันเนี่ยคิดว่าไม่ไม่น่าทันนะผม มันเหลือวอลเดียวผม
It's delivered. Guard, watch it.
Careful, guard.
โอเคผมเรามาดูหน่อยว่า
Guard, stay quiet.
โอ้โห
Guard, stay back.
โอ้ยมันจะบั๊กอะไรกันตรงหน้าเนี่ย ผู้ชมครับผม ไม่น่าได้วะ
Guard, stay back.
ดูเลยครับผม <laughs> มันยืนสองตัวติดกันขนาดนี้ โอ้โห เนี่ยผมมีเงินตรงนี้กองหนึ่ง สวยกองหนึ่งไม่แน่ใจ วันนี้มีกล่องอันหนึ่งครับผม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าไปเอาคงไม่ทัน แต่ถ้าผมวางเพเจอร์เนี่ย มันก็อาจ จะ
Guard on patrol.
ต้องเสี่ยงกับเวลาครับผม เพราะว่าเพเจอร์เนี่ยมีจำกัดเวลาด้วย
Watch out, guard.
จะได้ปะวะ <laughs> โอ้โห
Psst, guard, stay quiet. Oi, guard, watch it.
ไม่เคยเจออะไรบั๊กดีขนาดนี้มาก่อน โอเคครับผม ผมจะลองใน สาม สอง หนึ่ง
The vault needs two cards, entered almost simultaneously. You can bet there's something particularly tasty in there.
Guard, stay quiet.
โอเค โอเค ได้เว้ย ได้เว้ย
Armor of a shogun. Nobunaga. Thought lost for centuries, but here it is. Get the pieces bagged.
ไปครับผม ต้องรีบแล้ว เวลาไม่ถึง ยี่สิบ วิ ไม่น่าทันแน่เลยวะ ท่าน <laughs> ผู้ชม ผมไม่น่าทันแน่เลย
I'm shutting this down.
โอเค มีเวลาหนึ่งนาทีครับ ผม
Make sure you're with the driver when he bails, or it's a long walk home.
หนึ่งนาทีผมทันแน่ ผมทันแน่นอน ผมทันแน่นอน โอ้โหย โอเคครับผมวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
That's all four pieces of the Shogun's armor. This is an outstanding night's work.
โอ้โหยได้เว้ย โอ้
Expertly done, gang. You guys are like shadows.
โอเคครับผม <laughs> จริงๆก็อาจจะเก็บไม่ครบหมดแมปนะผม เพราะว่าเหลืออีกสองอัน แต่ว่าผมขอปล่อยไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่า ถ้าอยากจะเก็บหมดแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะผม หรือไม่ก็มีความสามารถจริงๆเล่นโซโล่ได้ <laughs> โอเคครับผม ก็จบไปแต่เท่านี้ก่อน ดูซิจะได้ skin ไหม ได้ด้วย skin ลูกซอง โอ้ลิมิงตัน